เจ็ดเลย ที่ไหนไม่มีที่นี่มีครับนี่ เอาหนึ่งเปิด ปัด ชื่นใจ เฮ้ย ปื๊ด ชื่นใจติ่งติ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 งเอ๊ะทำไงวะเอ้ยรวมอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
มันดูไล่คน
แป้งนี่หว่าแป้งก็ดม ปึ๊ด จริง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 ทางไหนเนี่ยเอ้ย เอ้ยใครโทรมาเขาวันนี้เอ้ยจะ เดี๋ยว เฮ้ยเอา โอ้ยดูดิ ที่นี่มีเขาบอกคนเล่นสงกรานต์อยู่สาดน้ำกันบึ้มบ้ามเลยดูดิดูดิดูนี่แล้วนี่ ติ่งจริงจริง นี่เอา เฮ้ย อะไรเนี่ยเอาสักหน่อยข้างอีกข้างนึงติ่ง ทำไปแล้วครับเอา โอ้โหเซเซเซ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เติมหน่อยเติมหน่อยเติมหน่อย โอ้โหหน้าวัดหน้าวาไม่สนใจเลยครับแม่ดูดิ แล้วดูโอ้โหไม่สนใจเลย คนสงกรานต์กันลุ่มล่ำล่ำ แต่นี่มา
สมัยก่อนเขาเคยปะ
ไม่รู้นะ เอ้าเติมแก้วโอ้โห
ปอดพิเศษ
โอ้โหอะไรขนาดนั้นน่ะ ไม่ไหวแล้วมั้ง โอ้โห ทำไม่เลิกเลยอ่ะ ไม่สนใจใครเลยครับเขาจะเล่นสงกรานต์กัน